สวัสดีค่ะ นี่คือผศดรพราวอรุณรังสีเวชนะคะ ปกติเนี่ยเวลาเราแปลภาษาอังกฤษเราจะแปลตามภาษาไทยเลยนะคะ แปลตามประโยคทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ตอนเขียนนะคะ หรือว่าเราเขียนภาษาอังกฤษ เราสามารถคิดเป็นภาษาไทยได้แล้วก็เขียนนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะมีการเรียงภาษาไทยที่แบบเป็นรูปแบบมันใช่ไหมอ่ะยกเว้นนะคะ ยกเว้นอะไร ยกเว้นกรณี adjective กับคำนามนะคะ ซึ่งเราต้องสลับที่กันเวลาเราแปลเป็นไทยนะคะ adjective คืออะไรเอ่ย adjective คือคำวิเศษณ์ที่ใช้ขยายคำนามได้นะจ๊ะนะคะ อย่างเช่น great big pigeon ก็แปลว่าอะไรเอ่ย นกพิราบใช่ไหมคะ pigeon นะคะ นกพิราบที่ใหญ่นะคะ แล้วก็สุดยอดยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็จะแปลจากหลังมาหน้านะคะ ถ้าบอกว่า two Thai pigeons นกพิราบไทยสองตัว แปลจากหลังมาหน้าเห็นไหมเอ่ย เราก็ยังสามารถสร้าง adjective ได้ด้วยตัวเองนะคะ สมมติว่ามันไม่มี adjective ที่มันสามารถอธิบายสิ่งที่เราต้องการจะบอกนะคะ สมมติเราบอกว่าอยากบอกว่าเออนกพิราบที่หน้าตาเหมือนหมูนะคะ เราก็สามารถใช้คำว่าหมูก็คือคำว่า pig ใช่ไหมคะ pig pig แล้วก็ขีดกลาง แล้วก็ like นะคะ ที่ like ที่แปลว่าเหมือน pig like pigeon แปลว่านกพิราบที่เหมือนหมู เราไม่จำเป็นต้องหาคำนามที่มันมีในพจนานุกรมก็ได้ เราสามารถใช้ชื่อสิ่งที่เรารู้จักหรือเป็นชื่ออะไรที่มีชื่อเสียง สมมติว่าอาจารย์พราวเป็นคนมีชื่อเสียงและใครๆก็รู้จัก เราก็อาจจะบอกว่านกพิราบที่เหมือนอาจารย์พราวก็ได้ ก็ใช้คำว่า Proud like pigeon นะคะ แต่ต่อมานะคะเราก็สามารถสร้าง adjective ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือใช้ adjective กับคำนามมาขยายคำนามนะคะ เอามาเอา adjective กับคำนามเนี่ยมาเป็นรวมกันเป็น adjective นะคะ อย่างเช่นคำว่าตากลมใช่ไหม round eye แปลว่าตากลม แล้วก็สองคำนี้มารวมกัน round ขีดกลาง eye เติม ed แต่ eye พอดีมันมี e อยู่แล้ว เราก็เลยเติม d อย่างเดียวนะคะ สังเกตว่า round เมื่อก่อนนะคำว่า round มันจะเป็น adjective ใช่ไหมคำว่า eye จะเป็นคำนามนะคะ อันนี้เอา adjective มารวมกับคำนาม แล้วก็เติม d ตรงท้ายนะคะ ก็จะเป็น round eye pigeon ก็คือนกพิราบที่ตากลมนะคะ เออเราสังเกตว่า adjective สองชนิดหลังเนี่ยที่เราสร้างเอง สอง ชนิดที่พูดมาเนี่ยอย่างเช่น pig like pigeon หรือ round eyed pigeon นะคะ พวกนี้ถือว่าเป็น adjective ที่มีความยาวใช่ไหมเป็นคำเป็นเอ่อ adjective ที่ยาว ถ้าสมมุติว่าคุณเอ่อเอาไปแต่งประโยคที่เป็น comparative หรือ superlative คุณก็จะเติม more หรือ most ข้างหน้านะคะอ่ะต่อมานะคะ การสร้าง adjective เองนะคะ อีกรูปแบบหนึ่ง สมมติว่าเราเอ่อจะพูดว่า white pigeon นะคะ นกพิราบสีขาว แต่ปรากฏว่า เราอยากทำเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามอ่ะนกพิราบอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่สีขาว เราก็เติมคำว่า non ไปข้างหน้านะคะ non แล้วก็ขีดกลาง แล้วก็ค่อยเป็น adjective ที่เราต้องการ non white pigeon ก็คือนกพิราบใด ๆ ที่มันไม่ใช่สีขาว อาจจะเป็นนกพิราบสีเขียว นกพิราบสีเทา นกพิราบสีดำก็ได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่เราก็พอเข้าใจเกี่ยวกับการสร้าง adjective หรือการใช้ adjective นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ